สวัสดีนักเรียนที่ติดตามแฟนเพจของกอล์ฟหาดใหญ่ Drummer มีประโยชน์แน่นอนเรามีวิชามาให้แบบฟรีๆบ่อยๆเลย วันนี้มีลูกเล่นง่ายๆเลยฮะมันจะตียังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ เห็นไหมครับง่ายๆฟังดูแล้วยากนะแต่เดี๋ยวจะเล่นช้าๆให้ดูฮะแบบนี้ครับ เห็นไหมจริงๆแล้วมันประกอบด้วยซิงเกิลทั้งหมดเลยแตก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 แบบนี้ครับ ขวาซ้าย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 ขวาแบบนี้นะแต่2เม็ดแรกให้เราเป็น double นะ เห็นไหม ขวาซ้าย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 ขวาหยุด ขวาซ้ายขวาซ้ายเห็นไหมครับขวาขวาซ้ายซ้ายขวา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 หยุด ขวาซ้าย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 ขวา เพราะฉะนั้นต้องเล่น double stroke ให้ได้ก่อนนะ เห็นไหมครับ ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้ เห็นไหมครับแล้วเราก็ลง สแนร์ ในจังหวะที่2 one e and a two อย่างนี้นะครับถ้าพูดเป็นภาษาโน้ตนะ one e and a two e and a three two two เนี่ยลง สแนร์ เลย เห็นไหมครับคราวนี้ hi-hat ตัวนี้เปิดนะตัวสุดท้ายให้เปิดนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับเปิดคราวนี้โน้ตต่อไปนะครับเราจะใช้มือซ้ายลงไปที่ สแนร์ นะแล้วก็ให้ปิด hi-hat พร้อมกันตรงนี้ต้องระวังนะถ้าไม่ปิด hi-hat เสียงจะสกปรกมากเลย ดูนะครับ เห็นไหมปล่อยแล้วก็โป๊ะตรงมือซ้ายแทนที่เราจะตีมือขวาอีกรอบไม่เราตีมือซ้ายแบบนี้ เห็นไหมครับ เมื่อตีไปได้เรื่อยๆนะครับตอนที่เรา double stroke ให้เราเล่นเบาๆ อย่างนี้ เห็นไหมครับไม้ต่ำๆแล้วก็ให้เป็นเน้นตัวหลังให้มันดัง เห็นไหม เบานะเบาสองตัวแรก ปั๊บปั๊บปั๊บ แบบนี้ เห็นไหมครับสำเนียงก็เริ่มมาแล้วเราจัด dynamic ในสัดส่วนที่แข็งๆทื่อๆแต่เราให้เราจัด dynamic ให้มันมีเบามีหนักเนี่ยมันก็จะดีขึ้นดูนะ ครับ ต้องหยุดตัวนี้นะครับเดี๋ยวช้าๆนะ เห็นไหมครับพอฝึกไปเรื่อยๆนะครับให้เราเหยียบกระเดื่องเป็นตัวดำนี่แหละ คราวนี้กระเดื่องเวลาเราเหยียบได้แล้วเป็น downbeat ได้แล้วตามจังหวะได้แล้วเราก็เล่นสัก เราจะมาหยุดจังหวะ2ให้ สแนร์ มันโล่งๆนะกระเดื่องก็คือเล่น1กับ3นั่นเองนะครับแล้วกระเดื่องให้หยุด2กับ4แล้วกันนะมันจะฟังแล้วแน่นขึ้นดูนะครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนมันชินนะแล้วก็เราค่อยใส่ groove อื่นๆคือเล่นให้มันติดมืออย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากถ้าเราจำแต่ lick เนี่ยมันจะจำไม่ได้แต่ lick ก็ควรจะจำเนี่ยที่สอนก็คือ lick นั่นแหละก็คือลูกเล่นที่มันเป็นสัดส่วนหลักๆนะครับคร่าวๆแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง feel เอาเองบ้างมันถึงจะดีไม่ต้องไปคิดนะตีแล้วไม่ต้องคิดตีแล้วให้มันแบบมันติดมือไปแล้วก็เล่นๆไปเล่นๆไปงั้นแหละ <laughs> เอาดูนะ